ไอ้เข็มไอ้เข็มขึ้นหน้าไม่ได้ ไอ้ตีหอยตีหอยต้องกลับลำเดิม เป้าหมายคุณ ตอนนี้คู่ต่อสู้ ครับ หนึ่งเป้าหมายหนึ่งคู่ เป้าหมายที่สอง
ครับ ครับสวัสดีครับเนี่ยเป็นดีหน่อยยายก็เป็นดีให้เป็นดีห้องเนาะตอนนั้นเนาะอินดูรอนแหละ
ไห้ นี่กะ
เออก็ไอตัวน้อยๆนั่นนี่ไปอยู่นครปฐมพ้นแล้วว่า
นั่นเที่ยวเชียวหุ่มแล้วนะ
เออนั่นน่ะบักเขา นั่นน่ะเนี่ยคนเฒ่าก็เป็นน้ำให้น้ำห้องนะครับได้หัน
จะได้
เนี่ย
รับก่อนนอนนะ
ครับเนี่ย เออคนเฒ่าเดี๋ยวนี้ก็ได้หันหน้าก็ดีใจนะครับเนาะ ดีใจนะนะ เนี่ยคนเนี่ยเนี่ยเห็นเนาะโค้ชเอกเนี่ยคนแม่แม่ คนมันก็ตั้งฮักเนี่ยได้ย้ำเนี่ยเนี่ยได้กำเนื้อกำตัวก็ดีแล้วนะครับแม่เนาะเนี่ยพอแล้วครับเนี่ยเขาไปที่ไหนเนี่ยเหมือนโค้ชเอกก็อยากจะมาขอบคุณนั่นครับเหมือนมานี่ก็มาขอบคุณแม่แม่ขอบคุณกำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะครับเนี่ยเห็นเนาะ เหมือนตนบุญมาเกิดแต่เนี่ยครับเนี่ย <laughs> นะ เนี่ยก็เด็กนาบุญแต่นะแม่เนาะเออเนี่ย
แม่จะเอ็นดูแม่จะ ถ้าอันนี้ไม่ได้นะหนังอันยังมาพอตั้งแต่
นึง น่ะ
ข่าวอย่างเดียวนะ
นั่นน่ะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ fc นะครับอีแม่จังอำเภอดอกคำใต้นี่ก็ต้องพอเป็นห่วงนะครับเนาะ
อย่าป้าถ้าออกได้มาอ๋อ
นะ เออไอ้น่ะเป็นดีเนี่ยเป็นดีอินดูอ่ะโอ้ยหานี่แม่เขาดีใจผมก็ดีจะจะดีใจเนอะวันนี้เนี่ยมาเชียร์ลูกๆม้วนม้วนม้วนนะแม่เนาะเนี่ยเนี่ยพอแล้ว ครับ เออเอาม่วนนักกะเออ นั่นน่ะ โค้ชเอก ครับ โอ้ยยินดีจัดนักอะวันนี้น่ะจะได้ปลาโค้ชเอกมาน่ะน้องๆละออนมาน่ะเจ้า <laughs> นี่พ่อแม่พี่น้องอำเภอดอกคำใต้ก็โอ้คนดีฮักนะครับ ดีฮักขนาดครับเนี่ยครับ ดอรอ
มันจะได้ลูกแหละ
ดอ
มันจะได้ลูกเลย
ครับ ทายนะครับเนี่ยโค้ชเอกก็ยิ้มแย้มนะครับ เป็นดีอินดูนะแม่เนาะเป็นดีอินดูแต่อะ เออเนี่ยคนเฒ่าก็ให้
กะ
ไหน
กะอีที่ไหนล่าลอกเพลงกะเอ็นดู
กาเมื่อจินตลาห้องเพลงกาแม่น้องนั่นไปให้หน้าถ้ำแถมแล้วเนาะ
แต่กะ
ปัดตะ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  <laughs> อันนี้ก็ดีอินดูเขาอะ <laughs> เด้อกันนี้ ได้กะ กันนี้ <laughs> เด้อ นี่ อันนี้ก่อนเนี่ย <laughs> พอแล้ว คนเฒ่าก็เป็นดีเป็นดีดีใจดีอกดีใจเนาะวันนี้เนาะครับได้มาพอลูกๆหลานๆนะครับมาปีที่แล้วนี่เพิ่งได้บัดได้รับบัดได้นอนอ่ะเนาะ เนี่ยฝนก็ตกติ๊กๆนะแม่ที่แม่สายฮะนะ
ปีนี้มันเป็นอย่างมันตก
มันตกเลยเนาะปีนี้นะ แห้งครับตังในก็เดี๋ยวนี้เปิดเมื่อเข้าตังในเด้อครับเปิดปิดไว้อยู่ แห้งหมดแล้วครับ ใครมีครับแห้งหมดแล้ว ครับ ครับเปิดเมื่อเข้าตังในเด้อ <laughs> อันนี้มาเชียร์เนอะเดี๋ยวส่งเสียงเชียร์ละออนนะเนาะม่วนๆกันนะครับม่วนงั้นสันเล้ากันครับ <laughs> นี่ครับ ได้ ครับ <laughs> นั่นเนาะ <laughs> เนี่ย เออ เนี่ยเขาเองก็จะดีใจอันเนี้ยก็กอดกอดกอดเนาะพอแล้ว โต พอโทพอโททำโมสั่งโคนะขวัญเอ้ยขวัญไม้เต้นเนาะ <laughs> เนี่ยแม่ก็จะดีใจอะครับเนี่ยครับครับผม เนี่ยให้เป็นน้ำให้น้ำห้องอะพอแล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังให้นี่เนี่ยครับคนคนป้าๆเขาก็ดีใจครับ น้ำหูน้ำตาไหลออกมาครับได้เจอเนี่ยครับแหมโค้ชเอกก็ผมอยู่ตรงนี้ผมยัง <laughs> ผมยังอยากร้องไห้ตามนะครับตอนนี้แม่คนแก่เขาก็คนป้าๆเขาแม่ๆเขาก็ตื้นตันใจจริงๆครับ เกือบร้องไห้เหมือนกันครับผม น้ำตาจะไหลเหมือนกัน <laughs> ซึ้งใจครับซึ้งใจมากครับโอ้โหไม่รู้ว่าคนเนี่ยรักเขาจริงๆครับน้องๆครับแล้วก็ถามหาทุกคนเลยนะครับถามหาคนที่ไม่มาถามหาน้องอดุล ถามหาน้องไตตันถามหาน้องมาร์คครับถามหาน้องดอมครับ ถามหาเจ้าพงครับถามหาทุกคนว่าอยู่ดีมีสุขกันยังไงบ้างครับโอ้เขาเป็นห่วงจริงๆนะครับ แสดงว่าพ่อแม่พี่น้องครับบ้านอำเภอดอกคำใต้นะครับตำบลห้วยลานเนี่ยครับเป็นห่วงขนาดครับ ผมก็รู้สึกดีใจขนาดเรามาเห็นเขารอยยิ้มนะครับเราเห็นรอยยิ้มตั้งละอ่อนน้อยละอ่อนเล็กคนเฒ่าคนหนุ่มคนแก่บอกว่านะครับเนาะตั้งมาเออกำลังใจกันนะครับพอเรา ขอขอเออได้หันก็พอครับได้อุ้มได้จ๋าก็ขอได้หันหน้าหันตากันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันเป็นเจ้เอี้ยครับของเขาล่ะครับความฮักความสามัคคีนะครับพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับมันก็เป็น เนี่ยเหมือนเขาก็เหมือนเป็นตัวแทนนะครับตัวแทนของความรักความสามัคคีนะครับโอ้ผมน้ำตาจะไหลครับเห็นคนเฒ่าคนแก่มาเออกำลังใจครับบางคนก็ให้นะครับกอดนะครับ หันก็กอดหันก็ให้นะครับเป็นดีอินดูนะครับ แต่ครับโอ้ยบรรยายมันถูกก็ใครเอาบรรยากาศแบบนี้มาเออ fc ดูอะครับว่าโค้ชเอกอะครับน้องๆเยาวชนโมเนี่ยครับที่ว่าเขาตั้งอกตั้งใจครับ อยากจะเตะฟุตบอลอยากจะเล่นฟุตบอลเนี่ยอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่ากิจกรรมนะครับที่เขาได้ไปเนี่ยครับก็เหมือนว่าไปขอบคุณนะครับในพ่อแม่พี่น้องแต่ละ อำเภอนะครับถ้า ถ้ามีโอกาสนะครับทีมเอ่ออำเภอใดบ้านใดนะครับถ้าอยากให้น้องๆของเขาไปครับถ้าเขามีโอกาสเขาก็อยากจะไปนะครับอยากจะไปขอบคุณนะครับ ให้ครับอันนี้เนี่ยให้เต้ๆเลยครับ ดูคนเฒ่าครับ ขนาดเหตุการณ์เนี่ยผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะครับเหมือนเหมือนมันเกิดขึ้นหวามผูกนี่มันได้ครับหมูว่ามาซื้อเนี่ยครับ ครับตอนนี้ก็น้องๆก็นี่ครับกำลังฟังแท็กติกจากโค้ชโยครับเพราะว่า บอลนั่น จะแข่งเวลาบ่ายสองนะครับ โอ้เป็นดีอินดูครับเป็นดีอินดูนะครับเนี่ยครับ เนี่ยพอละ เนี่ยถามน้อยๆนะ เนี่ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออย่างครับ นี่ เด็กชายอย่างก็ นี่ วันนี้จะมาพอไข่วันนี้มาพอไข่มาท่าพอไข่ครับ <laughs> มาพอคนเอกอะเขินเลยพอ ไข่ไผ่ก็ไผ่ก็ ไผ่ <laughs> ฮะ
ถ้าผม
พอ อ้าวถ้าพอหมูปลาครับ <laughs> นะครับอินดูเขาได้ครับผม
ได้ย้ายถามว่าอันตีตัวนักกีฬาตีที่ทำในถ้ำนั่นมาหมดเลยก็นี่ตีที่สามคนนี่
ตอน อ๋อมาสี่คนไหนแม่
ล่ะ
มาสี่คน
อันนี้ตัว
อันนี้คนนี้เนาะโค้ชเอกนั่นเนี่ยคนนี้เขาโค้ชเอกนะกะ
เอามามาด้วยกันสี่คนตันอ่ะ
มาสี่คนเพราะหลายคนนี่เป็นเรียนหนังสือแม่ ไปอยู่เจียงใหม่อยู่เจียงใหม่สองคน ไปอยู่นครปฐมคนหนึ่ง แล้วแถมคนหนึ่งก็ติดงานติดงานก็หลายคนนะครับเขาก็ใครมานะครับแม่ก็ติดงานนะกะละออนก็เนาะเดี๋ยวนี้นะครับเนาะ มันนี่ก็วันนี้กันเนี่ยอันนี้ก็น้องบิวนะเราเนี่ยอันที่แม่มันไปให้ห้องนั่นนะให้หน้าทำนั่นนะกะนะครับเออกับแม่น้องไตตันนั่นกะตัวน้อยนั่นกะ เนี่ย
ตัด
เออแม่ไปมาละ พอแล้ว อันนี้ไปเยะให้เยะนากันนะเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้นะเปิ้นเยะกันทีนี้เปิ้นเยะนะแม่มันแห้งเล้งลงไปเนาะทีเนี้ยนี่อย่างฝนตกกำแล้วเนาะทีนี้เนาะ
แล้วตังปุ้นรถทก
วัน ตกนะครับที่ปุ้นตกนะครับ ก่อนนาก็เปิ้นก็เยะกันนะตั้งแม่สายปุ่นนะตั้งพี่มันยื้อฝนแบบตกเลยแหละครับ
ตกแรงเดียวนี่
เอ๊ะก็ยังเป็นอันเนาะ
ของอีแม่วานได้แล้ว
ก่อนหน้าเนาะเอ๊ะ เอ๊ะวานแล้วก็ ก่อนหน้าถ้าเดี๋ยวนี้ก็จะเอาโค้ชเอกไปลกก้าได้ก็ได้เลยนะไปไปซ่อมก้าจ้างก้าโค้ชเอกปะโท
เจ้าบ้านว่าวันนี้อันมีมัน
<laughs>
หมูป่ามัน
เออ
แน่
ตกอะตกอะครับตกอะ
เราได้ยานากันเนี่ย
ครับวันนี้มาโค้ชเอกมาตกอะครับเดี๋ยวเป็นลมมาครับ <laughs> ไปเขาไปที่ใดฝนซึ่งตกครับร้อนมูนี่นะเดี๋ยวก็ตกครับเนี่ยครับชาวบ้านก็ ฝนบัดตกนะครับบ่ได้เยะนาเลยนะครับได้เยะนานะครับเนาะเออนักอะนั่นมันเป็นเช่นเนี้ย ครับที่ฮั่นนี่มัน ตกกับมันมีน้ำมีชลประทานอย่างนี้นะ เออเนี่ยครับพอเราเป็นกับคนเฒ่าคนแก่เปิ่นก็ฮักนะครับเอ็นดูเอ็นดูละออนนะครับเนาะ <laughs> ครับ เขาก็บัตันกันนะแยกกันบ้านผ่องแยกงานผ่องไปเรียนพิเศษผ่องนี้นะครับ เออดอมก็ไปเรียนเชียงใหม่นะกัน ดอมไปเรียนเชียงใหม่นะครับ <laughs> ตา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  ครับ นี่ครับอันนี้ยังเยอะใจเวลากำหนดการด้วยนะบ่ายสองก็นะครับกำหนดการนะครับนี่ นี่เหรอ นี่ค่ะอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยไอ้มูที่ทำนะนี่ก็ <laughs> เปิ่นถาม <laughs> ไอ้มูที่ทำ <laughs> เดี๋ยวนี้ออกมาแล้วครับเดี๋ยวนี้เมื่อกี้นี่ซึ่งครับน้ำตาจะไหลเดี๋ยวนี้ก็ก็อารมณ์ เดี๋ยวนี้ก็อารมณ์ อารมณ์ก็ไข้หัวแบบ ปลื้มใจครับดีใจครับที่ได้เห็นลูกๆหลานๆได้ออกมาให้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยให้แบบให้อื้อกำลังใจให้อินดูครับให้สงสารนะครับละออนนะครับเนาะ ดะ ดะเนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่ล่ะเออ <laughs> ว่าเรา เออไตตันไตตันพออยู่กะไตตันเอ้ยปัญหาหาเนี่ยไตตันตั้งใจเนอะไตตันก็อยู่นครปฐมก็เออตั้งใจ อยากเป็นนักฟุตบอลตั้งใจเฮียนเก่งๆตั้งใจขยันซ้อมเนี่ยนะน้องไตตันนะอีแม่คนเฒ่าปัญหาหาหน่อยน้องไตตันนะครับ <laughs> ครับ <laughs> ได้ นี่เรา เอ็นดีเอ็นดูครับ แน่กะ โอ้ <laughs> เนี่ย <laughs> นี่ ดาว วันนี้ถ้า วันนี้นี่ถามเล่นปิงโก้กันนะแม่เขานี่นะ ถามเล่นปิงโก้กันแล้ว <laughs> มาท่าพอบอลเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> วันนี้ ได้ เออ เห็นดีเอ็นดูคนเฒ่าครับ ตั้งอกตั้งใจอยากจะมาพอเนาะ <laughs> อยากจะมาพอ นี่ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งผ่านไปก็เหมือนบะเมินนะครับเหมือนบะเมินก็ไม่ไม่ค่อยนานครับมันเพิ่งผ่านมาเหมือนเหตุการณ์นั้นจะเพิ่งผ่านมาประมาณนี้นะครับเนี่ยน้องๆของเราก็เตรียมตัวที่จะลงไปวอร์มแล้วครับจะลงไปวอร์มแล้ว เออต่างพูดกับม่วนงั้นสันเล่ากันนะครับ <laughs> เอาต่อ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 เป็นดีม่วนครับเป็นดีม่วนแต่ครับ ตั้งใดบ้านใดอำเภอใดใครน้องๆไปก็บอกมันเด้อถ้ามีเวลาก็จะปาไปนะครับนี่ครับ <laughs> ม่วนแต่ครับม่วนแต่ครับเด้อ นั้นเป็นกิจกรรมสร้างรอยยิ้มครับแล้วก็ต้านภัยยาเสพติดด้วยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมทางสังคมนะครับที่เป็นนี่ก็เป็น นโยบายของเอกพลเหมือนกันครับที่พยายามที่จะตอบแทนสังคมนะครับตอบแทน ครับอย่างน้อยเขาได้ปาเยาวชนปานักฟุตบอลนะครับลูกๆหลานๆได้มาเปิดหูเปิดตาครับต่างบ้านต่างจ้องครับต่างบ้านต่างเมืองครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับเนี่ยครับเขาก็เคยคิดเคยฝันมาก่อนเหมือนกันนะครับ คิดฝันเหมือนกันครับว่าไปไหนจะมีคนให้ความสนใจแล้วก็ขอถ่ายรูปอย่างนี้ครับเขาก็บ่เคยคิดเคยฝันมาก่อนครับแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วนะครับเนาะเมื่อมันเป็นไปแล้วเขาก็ควรที่จะเออกำลังใจนะครับส่งเสริมกันไปครับดะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ซีกุมารนี่ครับนี่ก็ลูกนี่ครับอันนี้ <laughs> ซีกุมารทองครับวันนี้มาช่วยเป็นสตาฟนะครับ ครับน้องใน ครับวันนี้มีโค้ชเอกครับโค้ชเอกน้องบิวน้องมิกครับ น้องบิวน้องมิก น้องนิกครับสี่คนครับ ที่นะครับแล้วส่วนน้องอดุลนั้นเมื่อวาน น้องอดุลติดเรียนพิเศษน้องโน้ตก็อยากจะมาติดงานครับต้องเชียร์งานครับน้องโน้ตอ๋อน้องน้องเติ้ลครับน้องเติ้ลครับ น้องเติ้ลก็อยากจะเจ้ามาร์กก็เห็นว่าจะมาก็ไม่มาไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ จริงๆอยากให้มาครับน้องๆที่เป็นผู้ประสบภัยนะครับถ้าดูอยู่หรือว่าเห็นอยู่นะครับทางผู้ปกครองครับถ้ากิจกรรมแบบนี้นะครับถ้าว่าไม่ติดอะไรจนแบบอย่างเงี้ยก็อยากให้มากับพี่เอกครับเราก็ถือว่ามา มาขอบคุณนะครับมาขอบคุณพี่น้องนะครับเขาก็มาคอยดูและมาคอยให้กำลังใจน้องๆนะครับให้กำลังใจนะครับเขาก็อยากจะเห็นนะครับ แล้วก็ผมก็อยากให้มานะครับก็เรียกร้องแล้วครับว่า มาเถอะอย่างนี้ครับก็น้องๆก็ ให้เหตุผลครับติดเรียนติดอะไรเราก็เข้าใจครับก็ก็เป็นการดีครับแต่ครั้งหน้าครับถ้าไม่ไม่ติดอะไรหรือว่ายังไงนะครับผมอยากให้มาอยากให้มาขอบคุณนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับที่เขามาบางคนนะครับเดินทางมาไกลนะครับที่อยากจะมาดูหรืออยากจะมาเห็นนะครับ นะครับ ผมก็อยากให้มานะครับน้องน้องๆหรือผู้ปกครองครับไอ้สมพงษ์เอ้ยอย่างเงี้ยครับดูแล้วก็ถ้าเห็นแล้วก็เนี่ยครับครั้งหนึ่งครับที่ เราเคยเป็นผู้ประสบภัยครับทุกคนครับ ต่างให้ความสนใจและให้การช่วยเหลือครับคนที่ช่วยได้กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังใจทุกทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างครับที่เขาส่งแรงใจไปที่ถ้ำหลวงตอนนั้นนะครับ ก็อยากให้มานะครับก็ ครับเนี่ยครับแม้แต่โค้ชเอกครับโค้ชเอกนี่ ครับ ก็เหมือนมาช่วยงานพี่เอกนั่นแหละครับเราไปในแต่ละพื้นที่ก็เราก็ถือโอกาสไปขอบคุณด้วยนะครับเนี่ยครับน้องๆครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับ อันนี้นี่สงสัย เอ๊ะนี่สงสัยนี่มามามาขอถ่ายพี่ไททันหรือเปล่าเนี่ย เอฟ ซี ใครครับ เอฟ ซี อยากจะมาถ่ายรูปใครนะครับเนี่ย <laughs> ทุกคนเลยกะอ่า เอ๊ะเดี๋ยวพี่ดอมมาเนอะ เดี๋ยวพี่ ใช่ครับถ้าว่างก็ผมก็อยากให้มาถ้าไม่ว่างก็อันนี้ก็แล้วสุดแท้แต่เหตุผลของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับกิจกรรมที่เขาจัดครับ คือเป้าหมายหลักนะครับมันก็คือเขาก็อยากจะเห็นนั่นแหละครับคือพูดเอาเข้าจริงๆเอาเข้าตรงๆครับนะครับแต่เราก็พยายามที่จะชักจูงแล้วก็ชักนำน้องๆอยู่ครับ นะครับแล้ว คือโอกาสครับอืม อ่ะก็เนี่ยครับเมื่อกี้ชุดใหญ่ไปแล้วชุดชุดเล็กก็มาต่อครับเนี่ยครับมันเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยปีของเราก็เป็นขวัญใจของเด็กๆด้วยนะครับขวัญใจแม่ๆขวัญใจยายๆขวัญใจป้าๆนะครับขวัญใจพี่ๆนะครับ
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ
บีบียังไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยบีบีอ่ะ
นี่
ครับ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 เต็มที่ครับให้ความสุข
ใช่เราก็คือขอบคุณนะครับแต่ผมก็ไม่ได้จะไปกดดันอะไรน้องๆนะครับเพราะว่า
ตรงไหนครับ
หมายถึงแบบ fc เขาเขาเนี่ยครับหมายถึงเขาครับผม
อ๋อเรายินดีเรายินดีครับเราไม่เคยเหนื่อยเลยกับการให้ความสุขเอฟ
ครับ ครับผมผมเลยบอกอยากบอกว่าน้องๆที่เคยเป็นผู้ประสบภัยนะครับถ้าได้เห็นภาพแบบนี้ถ้ามีโอกาสอ่ะผมอยากให้มาด้วยในครั้งต่อไปเออ
ซี ครับจริงๆครับเราไม่เคยเหนื่อยครับขอแค่
ครับผม
เอฟ ซี มีรอยยิ้มครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
มันมันคือความสุขนะครับคนนอกครับ
ครับ
นะครับตอนนี้ของเราก็
ไม่มาสัมผัสไม่รู้ครับ
ครับตอนนี้ก็โอเคครับช่วงแรกผ่านช่วงที่สองครับที่เราไลฟ์นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวผมไป
ครับครับเดี๋ยวกลับมาตอนที่
ครับเดี๋ยวไปหาทำเลหาที่ตั้งดีๆถ้ามีบรรยากาศสนุกๆเดี๋ยวผมก็นำกลับมาฝากเองนะครับตอนนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ ครับ อ๋ออยากถ่ายรูปโค้ชเอกอ๋ออยากถ่ายรูปโค้ชเอก
วันนี้นี่ถ้า
ครับอยากถ่ายรูป
ถ้ามีคนดูถึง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 เจ็ดร้อยนะครับ
ครับ
ผมจะเฉลยเมื่อวานว่าโค้ชเอกกับผมดูอะไรนะครับเข้ามาดูเยอะๆครับ
ครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ให้น้องๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมหามุมดีๆก่อนนะครับหาเหลี่ยมหามุมหาบรรยากาศดีๆก็จะมาฝากนะครับจะมาฝาก เอฟ ซี นะครับตอนนี้ขอพักไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาครับ สิบสี่นาฬิกานั้นจะเริ่มแข่งขันนะครับเดี๋ยวก็ผมจะ